จอมพลังค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่มีเจตนาดีที่จะทำเพื่อสังคมของเรานะคะยินดีด้วยนะคะกับพี่กันเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพก่อนนะคะ พี่กันชูได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเชิญพี่กันกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับไม่เคยมางานอย่างนี้เลยครับปกติจะไปอยู่ในป่าในเขาก็แปลกๆเหมือนกันแต่ก็ดีใจมากๆครับ ก็ เป็นรางวัลที่ ผมภูมิใจมากๆที่ภูมิใจมากๆก็คือว่า ก่อนหน้านี้ผมให้ทีมงานถามว่าวันนี้ สิ่งที่ผมออกไปช่วยเหลือสังคม นะแล้วก็ทุกคนก็เห็นแล้วครับว่ามันมีข่าวที่ อาจจะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมา ทางงานยัง confirm ที่ยังอยากจะให้ผมอยู่ไหม ก็ได้รับคำตอบมาว่ายัง confirm ที่จะให้ผมอยู่ ผมดีใจมากๆนะ การที่เราออกไปช่วยสังคมหรือออกไปทำอะไรเพื่อ คนที่ลำบากยากจนหรือคนที่เขาลำบากเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเราคงไม่อยากได้อะไรหรอก แต่พอเกิดเหตุการณ์วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือ กำลังใจ กับการที่ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำไป มันมีคนเห็นจริงๆแล้ววันนี้ รางวัลนี้คือสิ่งที่เป็นการตอบ ในสิ่งที่ผมต้องการก็คือมันเหมือนเป็นกำลังใจและกำลังใจหนึ่งจากที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดแรงแล้ว รู้สึกไม่อยากทำแล้ว วันนี้มีคนที่ยังยืนยันที่อยากจะให้ผมไปต่อแล้วก็เห็นในสิ่งที่ผมทำ ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจเป็นรางวัลที่ดีมากเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทำต่อเลย ขอบคุณที่เห็นในผลงานนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกันจอมพลังด้วยนะคะ ความดีนะคะ เราทำได้ทุกเมื่อนะคะถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเรายินดีให้
เรื่องเสื้อเกราะก่อนพี่ว่าที่กรรมาธิการตั้งข้อสังเกตเรื่องการบริจาคเสื้อเกราะนะครับพี่
ครับ
ครับ
ก็ชุดเกราะก็อย่างที่ ในส่วนอย่างแรกเลยว่า
ครับ
รู้บ้านเขาได้ยังไง
ครับ
อยู่ดีๆไปรู้บ้านเขาไปบ้านแม่
แห่งปีค่ะขอแสดงความยินดีค่ะกับคุณ ปุณณัทเดชบุญค่ะผู้อำนวยการมินิพราวไทยแลนด์ค่ะ ถือว่าเป็นบุคคลเบื้องหลังนะคะเยาวชนที่ประสบคุณวินเนอร์ธนทัศน์และคุณคริสโตเฟอร์ค่ะ เชิญถ่ายภาพรับรางวัลร่วมกันเลยค่ะเชิญทั้งสองท่านนะคะยืนร่วมกันเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยด้วยนะคะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็เป็นเกียรติและภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว ได้รับรางวัลซีรีส์วายแห่งปีนะคะ จาก Best Artist Award 2025 นะคะ ต้องขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนของทีมงานทุกท่าน นักแสดงทุกท่านผู้กำกับนะคะ แล้วก็ไอชีอีด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่สนับสนุนด้วยดีมาตลอดนะคะ และที่สำคัญท่านผู้ชมนะคะ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศค่ะ ก็ส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าซีรีส์วายของไทยเราเนี่ยจะยิ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งในตลาดโลกนะคะ และรางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานได้สร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพซีรีส์วายไว้ใน วงการของเราที่ ต่อไปนะคะ ก็เราก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็นักแสดงมาด้วยก็เดี๋ยวอยากให้กล่าวอะไรนิดนึงนะคะ น้องวินเนอร์ค่ะ
อ่ะวินเนอร์
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับรางวัลนี้ก็รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะแฟนทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยครับ ก็ขอบคุณครับ
อืมคริสโตเฟอร์ลูก
อีกหนึ่งท่านนะคะน้องคริสค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็ ตื่นเต้นมาก มันเขาเรียกว่าครั้งแรกของผมที่ขึ้นมารับรางวัลแบบนี้ก็ขอบคุณทั้งแฟนแฟนชาวไทยแล้วก็ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ แล้วก็ทีมงานที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านพักผ่อนก่อนนะคะทุกท่าน